ชอบถูกใจคลิปเรา กดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับ ขอบคุณครับ
จริงแมงนี่ล้ำนะนี่ฮะ
หมอกลงนะขนาดเจ้า
อีนิวจีมากอีนิว โอ้ล้ำเด้อถ้าแก
บหันบอให้ละบอหายไปไหนนี่
เอาแอปแหละ เอาแอปนะ
เออเอาแกง
ทอดเจ้าชุบแป้งทอด
เขาจูบเขาแกงเหมือน
แกงส้มกะ
แกงเหมือนก็แกงแค่แกงอย่างนี้นะเขาใส่ไปเลย
เอาพ่อมึงเอาเทเอาไป
อ๋ออันนี้เปิดเอามาใช้ออกซิเจน
เนี่ยเป็นออกเนี่ยมันรอด
นี่
แต่ว่ามันแน่นแกเจ้ามันนักแกแต่ว่า
เออ
สามสิบปลาย
มันจะมันจะบางงามนะเนาะถ้ามันแน่นเนาะ
กระมังมันก็ได้ลง
โอ้นี่ครับไข่มักนี่พ่นน้ำลายไหลอันนี้
ใครคนพี่ยกมือขึ้น
ไข่โม่
มะนาวเนาะ
อ่าบีบมะนาวเนี่ย
คนน้องยกมือขึ้นอ๋อนี่คนน้อง
นี่กับคนผีนะ
ใส่ใส่
เดี๋ยว
แต่ว่าพี่ปอว่าเอาเอาตังค์ไปฝากไว้กับปีตัวหันหนาว่ะคือเอิญว่าเอิญเป็นปีพี่ปอ
อันนี้ประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณสักสิบกิโล
โอ้มันนักเหลือซะเดี๋ยวนั่นกันกันเนาะ
นักแต่ว่าได้สามสิบป่ะน่ะบอล
แต่ว่าบอบนได้สามสิบสี่สิบกว่านะบอบนที่นอกไปขายได้มาหกปันน่ะ
แต่ว่า
บนแน่
กระบนเนี่ยบอบนเนี่ยกะแต่ว่านอกเขาก็บอเนี่ยนะอันนี้มา
อ๋อกระบอกเนี่ยกะ
ใช่
นี่มาซ้ำโอ้
สามสิบเลยกะ
สามสิบเจ้า
กำถามน้องเอาไปส่งสี่กองโฟมแต่ว่า
ปลา
สามสิบเอาคนเดียวด้วยนะเจ้า
มันเข้ากำซ่ากำซ่าพุ่นน่ะเนาะ
โบกำเพนี่เอ๊ะดีกว่าเรา
แค่เนาะ
ปูด้วยว่ะ
แต่ว่าพี่เด็ดเมาเต็มผม
คนตีบากินเหล้าถึงร่อนตีโดนอะไรทำไมนะ
บอกว่ามันมีกำลังเลย
เอออันนี้กำกินมากำแมงเดียด เอออันนี้บากินรู้ต้องอืมกินโอซี่นะ
มันนอนมาปุ๊บ สะดุ้งมาปุ๊บ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เจ้าเจ้า
เออพออมมานู่นนี่ไง
วันนี้มาเก็บปลาก้นบ่อแหมละเจ้าจีเจ้า
กินเหล้านี่แล้วมันเป็นอย่างนี้
บ่อบนบ่อบ่อสุดที่บนพุ่นนะเจ้าวันนั้นตี
กินโออิชิเยอะ
หลากข้างไว้นะเจ้า
พอเข้าไปห้องน้ำ
วันนี้เราจะมาซ้ำกันเจ้า
ตอนตอนนอนมันเหมือนอยากพวกไหม เออ
บรรยากาศยามเจ้าพอเจ้า นี่ติบ้านต่ำพะแลนะเจ้า อากาศสิบกว่าองศาเจ้าประมาณสิบสี่องศา ตอนนี้หกโมงเจ้า หมอกลงเยอะขนาด
อ่ะถูกแดงคืออันหินไฟไปเอาคนเดียวอีก
น้องดำหนาวก็ลูก ดำหนาวก็
บ่ไหวแล้วใส่ให้น้องพลอยได้หน่อย
อากาศเย็นนะ
พอก่อนพอก่อน
ไปหิงไฟพุ่นเด้อ ไปนั่งหิงไฟแต่หมู่พุ่นเด้อ ขี้กลัวอย่างนี้
ตอนนั้นยังมีน้ำใจวัดแห้งน้องไปนะ
อืม
แต่เท่ากับน้องได้
อากาศหนาว
ของมันสองบาทของน้องสองบาท
แดง แดง มาหาแม่เร็ว มาแม่เร็ว จำแม่ได้ก่อ จำแม่ได้ ว้าย โอ้สะดุ้ง สะดุ้งอย่างนั้นลูก ฮะ โอ้จำกันไม่ได้ละ ไว้ก่อนเนี่ยเอาปลาให้กินอยู่เนี่ย ใส่กลาง พร้อม มานี่เฮาเห็นละ เฮาแม่เห็นละมาเร็ว มาเร็ว
เออเป็นกิ่งไม้
มาเร็ว แดงมาเร็ว แดงมาเร็ว
อ๋อพี่จะย้ายวัวเหรอ
แดง
เออจะยกไปออกไปข้างนอก
แดง แดง
ก็ไม่นั่นอันมีดนั่นได้ได้กันนะ
นี่ฮะขนาดนะ เดอะแก๊งนะนี่
เอามีดนั่นไปไปย่ายา
เดอะแก๊ง
ใช่ฟัน
มาเมื่อไหร่ก็เจอ
พอกันยังเจ็ดโมงป่ายนี่เนี่ยพอมาเดียวนี่พอจะเก้าโมงแล้วลูก
จะเก้าโมงแล้วยังไม่ได้ลงป่าตัวเลย
หมอก โอ้บักกี่เก้ากับเก้าโมงเจ็ดนาทีแล้วลูก โอ้ระวังนะ
มาเร็ว
เดินดีๆนะพี่ตะกี้กับกล้องนั่นกล้องนี่
มาเร็ว มาหน้ายนเนี่ยนะฮะขนาดนะ นะ แต่เจ้าสะดุ้งแม่แหละรุ่นนี้นะ
อะไรเขียมแล้วนะรุ่นนี้
ลูกทุ่งบ้านเราเนาะ
แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
ว้าวพี่เพชรเนี่ยกะ
แดงไหม
เจ้า
ป้าน่ากินมาก
แต่บอกว่าจะล้ำก่อนนะที่บอกกัน
นี่เร็วแดง
อร่อย
น้ำพริกอ่อง
ผัก อันนี้กิมจิ
นึ่งปลากิมจิ
ไม่มีเหรอพี่เห็นมัดไว้นี่
หัวจิ้นปิ้งแห้งเห็นก็เอามายัง
อาหารเช้านี้
ลำบากมันต้องมีโคกของมันนักเครื่องมันเยอะต้องเครื่องสมุนไพรใช่
เครื่องเทศเยอะ
เรารู้สึกว่ามันยากอ่ะ
มันจำยาก
อืม
เราอย่างเมนูเนี้ยเราต้องจำนะว่าขิงข่าตะไคร้อะไรอะไรอะไรใส่ผิดไม่ได้อืม
เนี่ย โม อะไรอย่างนั้นน่ะ
เด่นกับวะ
ก็ต้มซุปมา
อ๋อ ทำไมเอาเอาเอาน้ำวางก่อนเอาข้าวก่อน
อ่า เข้า
โอ้โอ้ ว้าว
ไม่เพียกลัวว่าเดี๋ยวมันจะหมดอายุ
เดี๋ยวจะหมดอายุ
ใช่ป่ะต้องขน
มาทีไรก็อันอันเก่าอันเก่าเรารอบหน้าเราจะได้เปิดอันใหม่บ้าง
ใช่
มามากินข้าวกันรอลุงวางกัน
อ่า
อืม
พอวางจะมาหาเจ้า
อืม
มาช่วยกันงมปลา
หัวเน่า
อืม
<laughs> วันเอา
นัตโตะประเทศไทยภาคเหนือ
อืม น้ำโต๊ะคนเมือง
เนี่ย
ล้ำน่ะ
เอา มาละ
อิ่มแล้ว
กินฮัลโหล ถึงไหนล่ะ
เจ้า โอ้กำลังจะออกบ้านเลย
โอ้
โอ้ <laughs> ยังมาจ้าได้ว่ะ
โอ้
ก็ว่ามาเลี้ยงเจ้าตีนะ
อ๋อเป็นเรื่องเจ้าตีนะแล้วแล้วแหละ
เออ
น่ะตันอยู่ตันอยู่อันนะ
อ่าอ่า
อืมอืมมาแล้วมันก็
เจ้า
โอเคโอเคครับผม
พอวางกันไม่ดีกำลังออกบ้านมา
มาดูเนาะว่าปั้นหนึ่งจะคุ้มบ่คุ้มนะครับ
อืม อ่า
เหมาซะครับเหมาซะสูบ อืมหุ่นก็ประวางคนห้าร้อย
<laughs> อืม อืม
อืม
ดู ปลา
คุ้มบ่คุ้มหัวแต่เดี๋ยวนี้อิ่มละ
อิ่มแล้ว
อืม
สิบโมงไป เที่ยงไป
แกน่าจะมาถึงประมาณเที่ยง
อยู่ที่ไหนนะ
พญาเมงราย
อำเภอพญาเม็งราย
เชียงราย
เชียงรายกันนะ
ไม่ไกลเดี๋ยวก็ถึงละ
ชั่วโมงไปไป
ประมาณชั่วโมง
อันนั้นรองเท้าเนาะ
โอ้โห เตรียมอย่างมาเป็นล่ำเป็นใจว่าไปประกาศดู
หูเปิ่นเตรียมของภาคหยังหูเปิ่น
เนาะ
ถึงบาทถึงกิน
ไม่ใช่จะอ่านไปส่งแล้วเขาบอกว่าอ่านเขาหมด
เอฟซีเอฟซี
เอฟซ
แล้ว
ี
ที่ส่งวันที่ห้าทีนี้เด็กก็มาส่ง
เยอะเลย
พี่ชายไปหับประวางแม่ดีพุ่นเจ้ากำเดียวมา
อ๋อล่ะ
ถือไว้กั๊กก็ไม่เอาไม่เอา
เจ้า
งง
โม
ประกาศงามแต่งามว่า
ห่อเข้ามาหัน
ผักไปทางได้หมวกนี่ เป็นจัดคนเดียวเปิ่นไปก่อน
ปีเทียนกะ
เออ
โม
มาไปก่อนเนี่ย
สวยโสภาสถาพร
แป้งถุงนะคะ
อืม
นี่เออนี่อันน่ะกะ
อืมไม่นเขา อันนี้ก็
อ๋อ
มิ้น
นี่
ที่
ขาวตัว
พักกับ
ว่าเขาไว้ใส่ต้มปลาซิวนั่นนะต้มขมปลาซิวนั่นมันก็
พัก เจ้าไปหมดอ่ะ
ตัวมันมีหากมีอย่างตัวไปปลูกได้นี่เนี่ย
ต้มปลาต้มหยัง ปลูกได้
เจ้า อืม
นี่อย่างนะ
นี่ผักกับลาบ
ผักกับลาบ
อันนี้ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบ
มีดอกกุหลาบด้วย
ดอกกุหลาบกินกับลาบกะ
เปิ่นเอามาหัว เอามาใส่ก๊อกใส่หยังหัว
เออ เออใส่กุหลาบ
กินดอกไม้
อ๋อดอกกุหลาบมาเฮือน้องใส่ใจกันกะ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าดอกผักกาดมันเปิงนะ
นึกว่าจะกินนึกว่าดอกกุหลาบมากับลาบ
เออดอกอากาศมาเปิงเป็นดอกนี่ แล้วไปทิน
ขอบคุณเจ้า
ไปทินมากะเดี๋ยวมันจะไปได้เดี๋ยวเจ๊จึงไปเดี๋ยว
ขอบคุณเจ้า จะคือไปตื่นนะ
เดี๋ยวต้องได้ลงเอาป่ามาเตรียมตัวเอาป่ากันนะ เดี๋ยวรอลุงวางกำ
ลูกหลังลูกหลัง
ลุงวางบังคับลุงวางอยู่
ไหนอยู่ไหน
ถึงปากซอยนี่แล้วเจ้า
เต็มแปดซอยน่ะ
อากาศจอนเจ้าไอ้สี เป็นจอนี่มาขนาดดู
นี่เจว่าดอกเอามากินเปิ้นเอามากะลากัน <laughs> ตัว
มันว่าพักอันนี้พักกับลาบอีไหนแกไว้
แกง
แกงอะไรยัง
แกงมันอันนี้
แกงผักปังใส่จิ้มส้มของโปรด
ของโปรดนะ นี่แกงผักกาดนะจ๊ะ
ล้ำดึก
เนี่ยข้าวหลัง เออ
กับลาบป่าเดียวกันเนาะลาบปลาดุกหรือปลาวางหลัก
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงบางจะลาบปลาดุก เจ๊เจ๊ทั้งไปมีอีกอะ ล้อพี่มวยลงเปลี่ยนเปลี่ยนพี่เปิ้ลเปลี่ยน
มาแล้วมาแล้ว
ขบวนนะนี่นะ
รถนำขบวน
รถนำขบวน
พอดีเลยมึงเหรอ
ไปจัดตีจอดรถ
ฮะจัดเนี่ยก็
จัดตีจอดรถผู้ยิ่งใหญ่มาก่อน
ดูซาดก่อนเนาะ
อ่า ปวางด้วยจับมาตัว
พ่อ
โอ้ยจับคงไม่ต้องใช้แล้วปลาก่อนเถอะ
เปิ้นโห่
ทางปลาว่าพี่ดูมาเรียบ
สวัสดีเจ้าแม่ดี
ค่ะ
ไม่ได้ป้ากันมึนแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กุ้ง
งามอยู่นะ
เฮ้ยพอละหกสิบแล้วอย่างมางามเลย
ปวางสวัสดีเจ้า
จะล่าหันกันเนี่ย
วาง
ว่าจะบ่ได้มาแล้วเหรอ
เนี่ยนะ
มาสบายเจ้าไข้เจ็บคอ
อันนี้อันปีเดชอันนี้ปีเดชเจ้าของบออันนี้ปีไข่ปีไข่
น้องเป็นว่าดีว่าดี
บอนี่ลูกสาวเพิ่น
นี่ลูกสาว
สวยสวยนะ
จะไปไงล่ะแม่เนาะ
ได้เลยแม่แต่
ที่ว่าตะเมินนะ
แต่ไปจำพิษนะ อันนี้เป็นแม่นะนั่นลูกนะ
บอที่ว่าจะมาซุปบอเป็นตะเมินน่ะ
แม่แม่
อ๋อเนี่ย
เนี่ยค่ะ
นี่เดี๋ยว
หวาล่ะ
เมษา
แต่ว่าจะได้บอก
สองบอ
ฮะ
ล่างนี่น่ะห้องยังจะได้
นึกว่าป่ามันนัก
วันนั้นออก
ป่ามันนักก็เลยเฮ้ยห้องมาเอา
นกมันต้องกลัวมันอยู่หันเปียงมาแต่งกันขา ป่านัก
เป็นป่านี้ป่านะป่าลุกป่าลิ้น
ป่าเมียง
นี่ให้บนตัวนี่
บ่หลายก็หันมันหลงที่เป๊ะ
นอนอยู่ที่โต๊ะ
โอ้นกงามอ่ะ
เอาจะเอากระเอาจ้างอีลำได้จัก
หอยกับเรือกันนี่นก
เจ้า หอยมันเป็นหอยอันนั่นแน่เชอรี่จีนี่หอยจุ๊บ
ประกาศตั้งจามันตา
มันจะแห้งค่ะ เป็นปลาปลาดุกปลาที่มันรอดจาก
ติดต่อกันโทรไปเลย
นี่ปกติตัวใหญ่น้ำหนักนักอยู่นี่
ปลาลินอยู่นี่กะ
เออ
เก้าสิบ
อ๋อเนาะ
โอ
ออดหลอด้เนาะ
วางบึ้ดแรงลาปลาดุกเนาะ
เอาไปกินหมดนะ
ฮะ
บ่
บออันนั้น
นี่ผม
ใช่เหรอ
อันนั้นเอาฮื้อน้อง
อยู่
อ๋อนั่นที่พูดแล้วแหละ
ไปแล้ว
อันนี้น้องละ
ว่าซื้อสี่ตัว
อ๋อ
จะอุ่นก่อนปะตอนนี้
กำกินมา
โอ้
นั่นฮื้อน้องมาเอาหั่นละ
ตุกันนี่มด
ถ้าหัวของซ้ายมาจีนมาเต้นนั่นนี่นะ
นี่แกงพัก
เนี่ยได้
ฮะ
ถ้าหัวหวานมาบอนี่นะ
แต่
จี้มาอย่าง
เหรอ
ก็รู้ว่าของซ้ายเหมาบอแล้วก็ซุปจะไปเลยมั้ง
เอาจิ้นมาลาบเลยก้า
เจ้า
เออถ้าหัวมาบอเจ้าของนี่แต่โอ
อ๋อ ก็เคยเคยเห็นห้น้าคลิปผมอยู่
เออ เนี่ยเอาจีนมาหลับ
อ๋อ
ถ้าบอก
บอโอ้ถึงเดี๋ยว
อืม
ชุดหน้าชุดหน้า
เดี๋ยวรอบหน้ากะชุดหน้ามันเอา
รอบหน้าเนาะ
ชุดหน้านี่สองบ่อ
ออกอะชุดหน้า
ของบอเลย
อืม
ชุดหน้าสองบ่อ
เดี๋ยวไปเตรียมอย่างมาตัวนักมานี่
มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บด้วยกลัวกลัวบ่อไม่ค่อยดีด้วยก็เลยคุยเจว่าเดี๋ยวไงโทรหาลุงหว่างดู
ปุ๊บปับปุ๊บปับ
มากินข้าวกันให้ก่อน เดี๋ยวลุยละ
กำลังกินไปตะกี้นี่
ผมจะถนัดแต่งข้าวเหนียวก่อน
พอกระติกเข้ามีการ
โอ้โต๊ะเดี๋ยวอีกก่อน
ไปหมอเข้าเนาะ
เออ
แล้วนี่มาจากไหน
ป่ามันหนัก ป่ามันหนัก
น้องเจงงอ่ะผมก็งงก็จับให้เขาจับจน
อืม
ไม่เหลืออะไรแล้วนะแล้วผมก็จี้ด้วยผมต้องเอาปลานิลตัวขนาดนี้ลงอ่ะ
อืม
ปลาหลิมเพราะอะไรมันจะกินลูกปลาผม
อืม
ความเสียหายมันจะตามมา แล้วก็จากวันนั้นห้าหกเดือนเนาะ
อืม
เต็มพืชเหมือนเดิม
เออเนาะ
<laughs> เอาดู
นักขนาด
น้องมีเก้าตัว หัวลูกสาว เอาหัวน้องพลอยสาม
เออ นิดออกยังเก่า
ปากกามันแกนเนาะ
มันนะ โอ้หน้าบวางเนี่ย
ปากกามันแกนนะใส่ปลาดุกเนาะ
ปากกาใส่ปลาดุกนี่นี่นี่หน้านี่
เดี๋ยวได้ผมใส่ปากกามา ไป
ขอกุ้งเต้นหน่อยมาดิ
ไปปุ้นแล้วนะไปปุ้นละ เจ้าขึ้นไปบนปุ้น
มันมาได้ไดเนาะปลาดุกอ่ะระวัง ตัวงามงามเหมือนกัน
ตั้งหลังตัวท่านแม่นก็นั่นเต้ นั่นแม่นก็
ว่า เอากุ้งมาเต็ม ฮัลโหลเนี่ยยังอยู่ฮันเอาขาวอีกอันเนี้ยนี่
ปลานิล
เดี๋ยวปลาดุกปลาดุกก็ต้องจี้ใช่ไหม
ป่านี่ขึ้นไปล่างก่อนอะ
เปิดตั้งกล้องไปล่างเอาลูก
นี่ความ
ป่างามนะบัวเนาะ
งาม พอแล้วบอไหน
อ่า เอาละ
ถ้าใส่รองเท้าอีมันไปมันกี่ได้
อืม
กว่าปลาดุกป้าง
ปลาดุกต้องจี้ป่ะ
แม่บอกไปละ
ที่
ที่
ต้องจี้จับไม่ได้
หมอกุ้งนะ
อันนี้
อยู่ในต่อนี่มีอยู่ไหน
เอาไปล่างตัวไหนอ่ะ
เดี๋ยว
ล่างปุ้นกระโตะอ่านปุ้นมันมีอัน
เดี๋ยวมีเครื่อง
แม่เอาเป๊มาไหม
มันมีตีเครื่องสูบ
มันต้องเป๊ะปูนเนาะ ฮะ เป๊ะปูนอันนี้
เป๊ะปูนก็มี
นี่มาดีเอาด้านหลุมนี่นี่ป่านินพอแล้ว
อันนี้ปลาดุกต้องจี้แล้วนะ
พอแล้ว
จับไม่ได้
ปลาดุกที่จับ
จับมาได้ปะดุ
มันขึ้นห้องน้ำปุ้นด้วยน่ะเจ๊แม่นมดเลยน่ะบนปุ้นน่ะ
จะลมหน่อย
คนสายอันปิด
ไม่แน่นนะ
เอา กินนักเหรอนี่ตัวน้อยเดียว
มันโปด
อืม
อันสูงหน่อย
อืม เดี๋ยวไปเปิดน้ำ
โอ้ยหนักโคนมาเนี่ยหนักอะไรเนี่ย
เปอะ
โอ้มันเป็นป่าด้วยนะคะ นึกว่า
หูไซได้จะให้จะเป็นยัง
อันนี้เขาเรียกงูพิษ
หูไซ
งูไซเหรอ
เฮ้ย
อ่าห้ามลงมา
ลงไปยังเก่าตัวบอขึ้นมาบน
มันไม่มีน้ำนี่มันรู้มันจะตาย มันชอบน้ำไง ผมไม่ชอบนะมันกินลูกปลา
อ๋อ
อืม
แต่ตัวเนี้ยตัวดี
เออจะเอากว้างเฮีย
ถ้าลูกตัวอี้เหลือ
นี่ถ้าไม่อยู่นี่ผมเล่นไม้หวดแล้ว
เออ
มันกินลูกปลา
ที่เขาเฝ้ากันเขาเฝ้าเมื่อคืนที่ว่างูมันออกมา
กะ
เจ้าลูกปลาอันมาเหลือ
อ๋อ
อันเนี้ยตัวดีกับปลาเอียน ปลาเอียนที่กินลูกปลาหมดอะ
ล่างมาได้ โอ้ย เออ
โน่ ดินปลาอะไรกระเด็ดเขาเรียกอะไร
ปลาลิ้น
ปลาชีเลาะ
หาจะหรอ
เจอป่ะ มาอยู่นี่แล้วนี่ปลา
พอได้เจ้าพอแล้วเดี๋ยวหอเทสินี่ โอ้ยลงไปละ อีหนู จะไปใส่
อยู่ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวข้างล่างนี่จะสั่งกัน
เท
แกงใส่
ฝาสลากบ่อกลางให้ติดมานะเขาวามคืน
เอาถังไว้ก่อน เทน้ำใหม่ไหมเอา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวก่อนจ้ะ
นี้
เขามาซื้อป่าเขาเอาไปหมด
อ๋อ กล้องนะเรานี่เรา
อืม มืออาชีพ
ก็งอตัวมันได้ที่กว่าเนาะ
เฮ้ยมันเอาถังใหม่
แข็งแรงเนาะ
แข็งแรง
แต่หลังไม่ค่อยดีนะ
โยนี่โยกนี่
ลองโยกไปตีแป้นั่น
แอว
โต๊ดปูดโต๊ดปลา
เอวเอวไม่ดี
แอวบ่ดี
เอวไม่ดี
นี่ก็นาแอล
โอ้ได้เยอะอยู่ปลาลิมน่าขนาดดู
หลายค่ะ
พอพอได้อยู่ค่าน้ำมันเนาะ
เออหลายอยู่
อืม
เป็นยังครับ น้ำมันผมมันจะได้เติมนะเราเอาเติมเมื่อ
เราไม่เติมเลย
<laughs> ละอ่อนปั้มเติมฮะ
บอกเอาแต่ไหน แต่ดีนะเอาหาเนี่ย ไปจะขายให้เมียเขาดิเมียเขา
ห้องกินลาบจีน
กินลาบกินลูกกระป๋อง เมียเขาห้องเมีย
ไปหิ้วไป
จะกินลาบจีนป้อแต่
เก็บของมา โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหววะเนี่ย
ไป
ไปไป
ไว้พ่อเอาเกิบไปตัวให้เด้อใส่เป้หลักเลย
โอ้ปลาลิมทั้งนั้นเลยดู
รอดออกหูนะ
ลงแล้วกันไอ้ม่วนนะ
เดินไปไม่ไหวเดินไม่ได้เหรอ
ฮะพูดไปเลย
ผมไม่เคยลงเลย
ป้าบะแก้วลงห้วย
งามนะเนาะป่า
ลงมาล้างนี่เลย
ปลางามงามดู
นี่ตัดลุกปลิงนี่เนาะ
อืมลุกหลิง
โอ้สาวโล
สาวโลเป๊ะ
เอารู้ ขาเข่งนี่
นี่ครับ
โอ้บัดได้โอ้
โอ้ไปได้ละ
โอ้บัดได้
เป๊ะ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 ทองเป๊ะดีนะเนาะ
เดี๋ยวเขาก็เท อืมคนใจดี
นี่กลาง
สองโลแปด
อ๋อ
กระชังนี่ห้าขีดแหละ
โอ้โห
ล่ำ ล่ำเด้ง สาวไป
สาวกี่กิโลมันล่ำตามนั่นน่ะ
อืม
กี่กิโล
สี่สิบโลหมดนี่
เออ ไป
หมดนี่ประมาณสี่สิบโลมายกให้กะยกถังกะละมังของใคร
นี่เป๊ะเขา
ได้เขากะ
เอาไปปุ่นก็ได้ไปเดี๋ยว
ระวังแสงน้ำ ย้ายแล้ว ย้ายไปแรกนอนอย่างนี้เหรอ
มาแฝงมาอี้ได้เลยเนาะ อี้ป่าแฝงด้วย
นี่เรากระสอบเป็นยัง
น้ำแข็ง
อ๋อไม่แข็งโต๊ะ
ผมมันรถก็นั่นก็นั่นมันสูง
อืม มาช่วยกัน ไหนคนเดียวกะ
นี่คนเดียว หาน้ำใส่
พอแล้ว
มีคิปเปอร์อยู่ด้วย
น้ำใส่ดู
น้ำ
เดี๋ยวเขาก็ป้ากันเจ้า
นี่นะบอบอ แต่ว่า
หายรถเลย
แต่ว่าบอสูบนี่ถ้าจะบ่ได้ใครได้สูบเตียเพราะว่า
มา
ระดับ
ผู้ชายผู้ชาย
ผมเอออีกอ่ะเออ
เออ
สูงกว่าป่ะ
เนี่ยได้ก็
อันนี้วิดีโอ
มือมือมาเต่ากันแล้ว
เนี่ยมาจ้างอีกอะ
เด้อ
ใส่น้องนี่มันขึ้นนะ
อ่า
<laughs>
เรียบร้อยนะครับกับการ ล้างบ่อปลานะครับผมก็ได้ปลาทั้งหมดรวมๆกันก็
เจ้า
จะได้อยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ เป็นสี่สิบแล้วบวกกับสามสิบเป็นเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบกว่าโลอืม
เจ็ดสิบกิโลนะครับโอ้โหถือว่าเยอะมากเหมือนกันนะครับทั้งๆที่เราไม่ได้ปล่อยปลานะครับมันมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับเป็น
อืม
ธรรมชาตินะครับ ก็
ต้องต้องถาม ถามเจ้าของ
ก็ตอนนี้ปลาให้พ่อหว่างกับแม่ดีเอาไปจำหน่ายนะครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวเรามาสรุปแหมกำเจ้า
อ่าเดี๋ยวเราก็มาสรุปกันอีกทีนะครับผมก็ขอขอบคุณ
เจ้า
เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการเสมอมา อี พี นี้ลาไปก่อนเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
บ๊ายบาย
<laughs> แล้วประวางยิ้มละ
นี่รถไม่ป่าวาง
อ่า
อันนี้อันนี้เนี่ยแหมรอบไหมนะนี่นี่นะนี่มาเป็นของเขาเขาเนี่ย
เออโนละไม่ เนี่ย
อันนี้เขาเนี่ย
เขาเนี่ย
อืม
ป้าพะเดี๋ยวถ้าขายไปแหมค้นตั้งซื้อแหมก็จะ
เนี่ยแฮม
เนี่ยแหมก็เป็นปุ๊กเต็มนี่
มาขายแล้วก็ ซื้อนี่
หืม
จะซื้อของกันเนาะ
โหซื้อไม่กะ
เออ
บอเจ้ามือสองอ่ะ
บ่ปีหน้าก็เอาไม่เลย รถ
ปีหน้า
อืมปีหน้า
กันดาวสี่แสนกันยังติดนี่ห้าแสนอยู่ไหน
บ่เขาขายป๋าก่อนให้ได้กำไรก่อนเอากันนี่ไปหาป๋าก่อน
เนาะ
อืม
โอ้กันนี่ใจไปแหมเบิ้ลครับ
แม่นงามอยู่
อืมถ้าเปลี่ยนมันนะ
กันนี่
สวย
บบเดียว
อืม
อ่า
เนาะ
จ้างมาจนได้เนาะ
บบเดียว
บบเดียวกันนี่
นี่ บอกจ้างอยู่เลยอะแม่เนี่ย
เหมาะครับนี่
เจ้าเดินทางปลอดภัยเจ้าประวาง
กำนั้นละ
ครับ
ก้อยครับแม่เด้อ
เออ
ไปกันนะ
เจ้า
ครับผมสวัสดีครับป่อ
ดีเจ้า
มาสมง
อืม เดี๋ยวมืดเดี๋ยวพอตังเนี่ย
เออเนาะ
อืม
โอ้เพ้นแผ่เลือก
เอ้า
อ้อ
เลือกสามเด็ก
หมดเลย หักให้หมดเลยหักให้หมดเลย ได้หักหมดเลย
พอวางมีรถเหมือนเปิ้ล พอวางว่าวันเล่งง่ำ
เอาเวอร์ เอาเวอร์
หันเจ้าเท้าเยอะ
เจ้าไปกันนะ
เจ้านะ
เจ้า
ครับผม
เจ้า
ไปแล้ว
ป้ากันเนาะ
สวัสดีเจ้า เจ้า
ป้ากัน
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
เจ้า
บายแล้วก็ป้ากัน
เจ้า
เดี๋ยวได้ไปปลาแดงใต้ได้ไปแปะละเบอร์สอง
เดี๋ยวจะนำมาเด้งเข้า
แปลงที่ไว้คนเรียบร้อยแล้วนะ
เรียกยังลองไปลองผ่าน บอกประวังนะครับเร็วเด้อประวังปล่อยไป กำไม่แซ่ด้วยแห่กับนี่ <laughs> อ่ะล่ำล่ำล่ำแปดสิบฟาดเลย
เจ้าเปิ้นฝั่งแล้วเปิ้นรีบมาหาเขา
เปิดฝั่งจะได้ก็ได้เปิดยังคีแค่ร้อยเดียวได้เลย
บ๊ายบายป้ากัน เลี้ยง แม่แม่ซื้อจีนมาปิ้งเลี้ยงทำไมเนอะ
ถ้าได้น้อยก็ไม่
ป้อนข้าวป้อนน้ำด้วยนะคะ
แม่แม่มาหาใหม่
ระหว่างคืออาศัยว่า เขาก็เหนื่อยเราก็เหนื่อย
เอ๊ะมันกลัวมันเหม็น เจ็บเหม็น
เวลาจะกินต้องบอกด้วยนะ ผมจะมานอน เออวันนี้กินจอมบอกจอมเอากินแล้วจมนอน
ลืมแล้ว
เดี๋ยวไปก่อนเนอร์ครับ
เจ้าขอบคุณหลายๆเนอะเจ้า
เดี๋ยวไว้ถ้าเอาปลาออกก็บอกเดี๋ยวมาอีกขอบคุณหลายๆครับ
ผม
ขอบคุณเจ้า
โชคดีโชคดี
ครับ